TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะ อ๋อพัลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานพามาทึกกัน กับทางด้านของผู้ช่วยคณบดีโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจิรานุชโสภาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพลภาแล้วก็ผู้ฟังรายการวันวาน Diary ทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็มาพูดคุยกันเรื่องราวของวันวานกับดินแดนทะเลทรายที่เรียกว่าบางครั้งเราก็จะคุ้นเคยกันในชื่อของดินแดนไอยคุปใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะใช่ค่ะก็สำหรับประเทศอียิปต์เนี่ยนะคะบางทีเราก็อาจจะเคยได้ยินนะคะที่เขาเรียกกันว่าดินแดนไอยคุปต์นะคะก็คือหมายถึงที่เดียวกันนะคะแล้วก็สมัยโบราณเนี่ยนะคะอียิปต์เนี่ยนะคะจะเป็นดินแดนที่เรียกว่ามีความเชื่อนะคะแล้วก็มีการนับถือบูชาบรรดาพวกเทพเจ้านะคะหรือว่าเทพีองค์ต่างๆเนี่ยมากมายนะคะบางท่านบอกว่ามากกว่าพันองค์เลยทีเดียวนะคะแล้วก็เทพหรือว่าเทพีต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะคะก็จะเป็นตัวแทนนะคะของเรื่องราวนะคะหรือสิ่งต่างๆเนี่ยตามความเชื่อคนอียิปต์โบราณเนี่ยที่มีแตกต่างกันออกไปนะคะแล้วก็มีหน้าที่นะคะหรือว่า
ค่ะ
มีบทบาทต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนนะคะแล้วก็ เทพหรือว่าเทพีเหล่านั้นเนี่ยนะคะถ้าเราอาจจะเคยเห็นในหนังสือนะคะหรือว่าดูในจากภาพยนตร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยเราจะพบว่า
ค่ะ
เทพเจ้านะคะหรือว่าเทพีของอียิปต์ บางองค์นะคะก็จะมีลักษณะที่เหมือนมนุษย์ทั่วไปนะคะแต่ว่าบางองค์เนี่ยก็อาจจะมีความกึ่งนะคะระหว่างความเป็นมนุษย์นะคะแล้วก็ความเป็นสัตว์ ก็อาจจะคล้ายๆกับพวกบรรดากินนรกินรีของบ้านเราด้วยเหมือนกันนะคะแล้วเขาก็มีจำนวนมากด้วยนะคะ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าเทพเจ้าของอียิปต์นั้นจะมีองค์ไหนยังไงบ้างนะคะแล้วก็เรียกว่ามีความแตกต่างกันในด้านใดบ้างเราเริ่มกันที่องค์ไหนกันก่อนเลยดีกว่าอาจารย์คะ
ค่ะก็ขอเริ่มที่องค์ที่เรียกว่าอาจจะมีความสำคัญนะคะหรือว่ามีความยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะในบรรดาเทพเจ้าต่างๆของอียิปต์นะคะองค์แรกก็ที่จะพูดถึงก็คือเทพเจ้าราหรือว่าเรนะคะซึ่งองค์นี้เนี่ยนะคะเป็นเทพเจ้าที่คนอียิปต์โบราณเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ เทพเจ้าเรหรือราเนี่ยนะคะก็คือสุริยเทพนั่นเองนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเทพเจ้าที่สูงสุดด้วยนะคะแล้วก็ด้วยความที่ มีความเกี่ยวข้องนะคะหรือว่าเชื่อกันว่าเป็นเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์หรือว่าสุริยเทพเนี่ยนะคะดังนั้นเนี่ยในพวกบรรดาภาพวาดนะคะจิตรกรรมภาพแกะสลักของอียิปต์นะคะหรือว่าอายคุปต์โบราณเนี่ยรูปเทพเจ้าเรหรือลาเนี่ยนะคะจะมีลักษณะที่โดดเด่นนั่นก็คือร่างกายของเทพเจ้าเรหรือลาเนี่ยนะคะก็จะมีร่างกายเหมือนมนุษย์ทั่วไปนะคะแต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนกับมนุษย์ทั่วไปนั่นคือบริเวณศีรษะนั่นเองนะคะเพราะว่าศีรษะจะเป็นเหยี่ยวนะคะแล้วก็จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปดวงอาทิตย์นะคะแล้วก็มีงูเห่าเนี่ยพันอยู่รอบนะคะบริเวณเหนือศีรษะด้วยโดยที่คนอียิปต์โบราณเนี่ยมีความเชื่อว่าในตำนานอียิปต์โบราณเนี่ยเขาจะเล่ากันนะคะว่า
ค่ะ
เทพเจ้าเรหรือลาเนี่ยนะคะก็จะล่องเรือบนฟากฟ้าเนี่ยทุกวันเลย
อืม
นะคะก่อนที่จะผ่านพ้นไปยังโลกหลังความตายหรือว่าในภาษาอังกฤษเรียกว่า Underworld เนี่ย ในช่วงเวลากลางคืนก่อนที่จะกลับมาใหม่นะคะยังโลกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นดังนั้นเนี่ยเทพเจ้าเรหรือลานะคะหรือสุริยเทพเนี่ยนะคะท่านก็เป็นตัวแทนของการฟื้นคืนชีพด้วยนะคะก็คือเปรียบเหมือนดั่งพระอาทิตย์ที่ขึ้นทุกเช้าอะนะคะชาวอียิปต์หรือคนอายคุปต์โบราณก็เชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
พวกฟาโรห์นะคะหรือว่ากษัตริย์ของอียิปต์ที่ครองอาณาจักรอียิปต์โบราณเนี่ย เป็นโอรสของเทพเจ้าเรหรือลาด้วยนะคะดังนั้นเทพเจ้าองค์นี้ก็ถือได้ว่าเป็นเทพเจ้าที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในตำนานของอียิปต์นะคะ
เอาละค่ะเราเริ่มต้นเราตั้งต้นกันจากเรื่องราวของเทพเจ้าราหรือว่าเทพเจ้าเรนะคะซึ่งเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์นะคะทีนี้มาต่อกันที่เทพแห่งอากาศหรือว่าราชาแห่งปวงเทพกันบ้างดีกว่าค่ะอาจารย์คะ
ค่ะก็นอกจากเทพเจ้าเรหรือลาแล้วเนี่ยนะคะจะมีอีกองค์หนึ่งที่มีความสำคัญที่เรียกว่าไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะคะบางทีเนี่ยบางสมัยเนี่ยกลายเป็นว่าเขาจะเรียกเทพสององค์เนี่ยรวมกันเลยนะคะนั่นก็คือเทพเจ้าอามุนเทพเจ้าอามุนเนี่ยถือได้ว่าเป็นราชาแห่งปวงเทพนะคะแล้วก็เป็นเทพเจ้าแห่งอากาศหรือบางทีที่บอกว่าบางทีเนี่ยนำเอาเทพเจ้าเรหรือลาเนี่ยมารวมกับเทพเจ้าอามุนเนี่ยเทพเจ้าอามุนก็จะกลายเป็นเทพเจ้าแห่งอากาศดวงอาทิตย์แล้วก็ท้องฟ้าไปด้วยนะคะแล้วก็ยังได้ขึ้นชื่ออีกด้วยนะคะว่าเป็นราชาแห่งปวงเทพของชาวอียิปต์โบราณด้วยนะคะเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกสรรพสิ่งเลยนะคะในจักรวาล สำหรับลักษณะนะรูปร่างของเทพเจ้าอามุนเนี่ยนะคะในภาพวาดจิตรกรรมหรือว่าภาพแกะสลักของคนอียิปต์โบราณเนี่ยนะคะก็อาจจะบางทีก็อาจจะมีความที่แตกต่างกันออกไปบ้างนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วส่วนใหญ่นะคะเทพเจ้าอามุนเนี่ยจะมีลักษณะที่ มีศีรษะเป็นคนเป็นมนุษย์นะคะแล้วก็นุ่งห่มแบบคล้ายๆกับฟาโรห์คล้ายๆกับนุ่งกระโปรงอะไรประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สวมหมวกนะคะที่เป็นมงกุฎนะคะเป็นมงกุฎขนนกคู่ หรือบางครั้งนะคะก็อาจจะเจอภาพวาดนะคะหรือภาพแกะสลักที่เทพเจ้าอามุนเนี่ยนะคะบางครั้งเนี่ยจะมีศีรษะเป็นแกะ นะคะต่อมาเนี่ยนะคะอย่างที่กล่าวไปนะคะบางยุคบางสมัยนะคะชาวอียิปต์โบราณเนี่ยนะคะเขาจะนำเทพเจ้าอามุนกับเทพเจ้าราเนี่ยมารวมกันนะคะก็จะกลายเป็นเทพเจ้าที่มีชื่อว่าเทพเจ้าอามุนรานะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเทพเจ้าสูงสุดของอียิปต์โบราณหรือความเชื่ออียิปต์โบราณด้วยนะคะแล้วก็ นอกจากนี้ ในตอนที่กรีกเนี่ยนะคะได้เข้ามาแล้วก็รับอิทธิพลจากอียิปต์ไปนะคะก็ยังได้รับการยกย่องจากชาวกรีกด้วยนะคะสำหรับกรณีเทพเจ้าอามุนลานะคะแล้วก็มีความสำคัญเนี่ยเทียบเท่ากับเทพเจ้าซุสของกรีกเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะนะคะคราวนี้มาต่อกันที่เรื่องราวของเทพเจ้าแห่งความตายกันบ้างดีกว่าค่ะอาจารย์คะ
ค่ะก็มีเทพเจ้าแห่งความตายด้วยนะคะในความเชื่อของคนอียิปต์โบราณนะคะก็มีชื่อว่าเทพเจ้าอานูบิสนะคะสำหรับกรณีเทพเจ้าอานูบิสเนี่ยนะคะท่านเป็นเทพเจ้าที่จะเกี่ยวข้องกับการจัดการนะคะดูแลนะคะผู้ที่วายชนหรือเสียชีวิตไปแล้วนะคะรวมไปถึงเรื่องของการเก็บรักษาซากศพด้วยนะคะตามความเชื่อของคนอียิปต์โบราณนะคะซึ่งในภาพวาดนะภาพจิตรกรรมหรือภาพประติมากรรมตามฝาผนังอะไรต่างๆเนี่ยในของอียิปต์โบราณเนี่ยนะคะเทพเจ้าอนูบิสเนี่ยมักจะมีร่างกายที่เป็นคนหรือเป็นมนุษย์นะคะแต่ว่าจะมีศีรษะที่มีลักษณะเหมือนกับสุนัขนะคะเป็นสุนัขสีดำนะคะหรือเป็นอาจจะเรียกว่าหมาในก็ได้นะคะโดยความเชื่อนะคะของคนอียิปต์โบราณมีความเชื่อความสัมพันธ์นะคะระหว่างหมาในกับความตายแล้วก็งานศพนะคะก็สังเกตได้ว่าอาจจะมาจากการที่ชาวอียิปต์เนี่ยมักจะสังเกตนะคะว่า มักจะเห็นพวกบรรดาหมาในเนี่ยในบริเวณสุสาน
ค่ะ
นะคะก็เลยเชื่อกันว่าหมาในเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของคนหรือสิ่งมีชีวิตที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ คนอียิปต์โบราณเนี่ยนะคะก็จะเขาก็แล้วโดยเฉพาะคนที่มีสถานภาพทางสังคมสูงนะคะเขาก็จะทำมัมมี่นะคะเพื่อเก็บรักษาซากศพเอาไว้นะคะแล้วก็แต่งตัวหรือว่าใส่หน้ากากแบบเทพนะคะเทพเจ้าอนูบิสเนี่ยในระหว่างที่
ค่ะ อืม
ผู้ที่ทำหน้าที่ในการทำมัมมี่หรือเก็บรักษาซากศพเนี่ยนะคะกำลังจัดการเรื่องการรักษาศพทำมัมมี่อยู่นะคะทั้งนี้นะคะก็คือให้รู้สึกเหมือนว่ามีเทพเจ้าในการดูแลนะคะเรื่องการรักษาซากศพนะคะหรือเก็บรักษาศพนะคะหรือเกี่ยวข้องกับผู้ที่วายชนเนี่ยนะกำลังจัดการร่างนั้นอยู่นะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมีการพบบทสวดนะคะเพื่อถวายให้กับเทพเจ้าอนูบิสนะคะในที่ฝังศพของชาวอียิปต์โบราณด้วยนะคะแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกคนที่มีสถานภาพชั้นสูงนะคะ
ค่ะนะคะอันนี้คือเรื่องราวของเทพเจ้าอนูบิสหรือว่าเทพแห่งความตายแต่ว่าดูเหมือนว่าจะมีเทพอีกองค์หนึ่งที่ถ้าฟังเผินๆเนี่ยชื่อเสียงเรียงนามก็คือจะคล้ายๆกันนั่นคือเทพแห่งโลกหลังความตายใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะใช่ค่ะก็จะมีเทพเจ้าแห่งเกี่ยวข้องกับความตายนะคะอีกองค์หนึ่งนะคะก็คือเทพเจ้าที่มีชื่อว่าโอซิริสนะคะองค์นี้จะเป็นเทพเจ้าแห่งโลกหลังความตายนะคะที่เชื่อเช่นนั้นนะว่าเทพเจ้าโอซิริสเนี่ยเป็นเทพแห่งโลกหลังความตายนะคะแล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นนะคะท่านยังเป็นผู้ที่ทำหน้าที่คล้ายๆกับตัดสินชะตาชีวิตของมนุษย์ในหลังจากที่ เสียชีวิตไปแล้วด้วยนะคะโดยที่ตำนานเนี่ยได้เล่าเกี่ยวกับเทพเจ้าโอซิริสนี้ว่าเทพเจ้าโอซิริสเนี่ยนะคะเป็นกษัตริย์นะคะปกครองอียิปต์นะคะแล้วก็
ค่ะ
ถูกสังหารนะคะโดยน้องชายนะคะชื่อว่าเซธนะคะซึ่งท่านก็เป็นเทพเจ้าเหมือนกันจากนั้นเนี่ยต่อมาเนี่ยเทพี ชื่อว่าไอซิสเนี่ยซึ่งเทพีไอซิสเนี่ยก็เป็นชายาของเทพเจ้าโอซิริสเนี่ย ได้นำร่างของพระสวามีก็คือเทพเจ้าโอซิริสเนี่ยมาประกอบรวมกันเพราะว่าท่านเสียชีวิตโดยการเหมือนกับว่าเป็นการฆ่าแล้วก็หันศพอะไรประมาณนั้น ดังนั้นเทพีไอซิสเนี่ยนะคะก็เลยนำร่างของเทพเจ้าโอซิริสเนี่ยมาประกอบหรือมารวมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็พอเมื่อร่างเนี่ยได้รวมกันแล้วก็ กลับมามี ชีวิตใหม่นะคะก็ทำให้ทั้งเทพเจ้าโอซิริสแล้วก็เทพีไอซิสเนี่ยสามารถที่จะมีบุตรด้วยกันนะคะซึ่งต่อมานั้นก็คือบุตรท่านเนี่ยก็คือเทพเจ้าฮอรัสนั่นเอง แล้วก็บุตรก็สามารถที่จะกอบกู้อาณาจักรของ เทพเจ้าโอซิริสเนี่ยกลับคืนมาได้จากเทพเจ้าเซสในที่สุดนะคะ แล้วก็ลักษณะของเทพเจ้าโอซิริสเนี่ยนะคะตามความเชื่อของคนอียิปต์เนี่ยนะคะมักจะเห็น รูปของท่านเนี่ยอยู่ในลักษณะที่เป็นเหมือนกับเป็นกษัตริย์นะคะที่อยู่ในรูปของมัมมี่นะคะ
ค่ะ
จะมองเห็นมือเห็นหน้านะคะแต่ว่า สิ่งที่แตกต่างก็คือผิวนะคะจะมีผิวสีเขียวนะคะแล้วก็มีเครานะคะ มือเนี่ยก็จะถือคทาหัวขอนะคะแล้วก็แส้ไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นเทพเจ้าที่ดูแลนะคะหรือว่าพิพากษาชีวิตของคนที่เสียชีวิตไปแล้วก็คือเป็นผู้พิพากษาในโลกหลังความตายแล้วก็เทพเจ้าโอซิริสเนี่ยยังเป็นเทพเจ้าแห่งกษัตริย์ที่ฟื้นคืนชีพนะคะแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะ
ค่ะนะคะเรื่องราวของเทพเจ้าแห่งอียิปต์นะคะยังคงมีอีกหลายองค์ที่เราน่าจะได้ทำความรู้จักกันอีกใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะก็จะมีอีกสององค์นะคะองค์นี้จะมาสององค์นี้จะมาคู่กันก็คือเทพเจ้าหรือเทพีนะคะนุชกับเทพเจ้าเกฟทั้งสององค์เนี่ยนะคะเป็นเทพนะคะแล้วก็เทพีแห่งท้องฟ้าแล้วก็พื้นดินนะคะหรือแผ่นดินนั่นเองนะคะสำหรับเทพีแห่งท้องฟ้าเนี่ยนะคะก็คือเทพีนุช นะคะหรือว่าบางทีอาจจะเรียกว่านัทก็ได้นะคะเป็นเทพีแห่งท้องฟ้าเป็นผู้หญิงนะคะในขณะที่เทพเจ้าแห่งพื้นดินเนี่ยมีชื่อว่าเทพเจ้าเกฟนะคะเป็นเทพแห่งพื้นดินแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์นะคะทั้งสององค์เนี่ยนะคะจะไปด้วยกันคู่กันนะคะเป็นคู่พี่น้องกันนะคะแล้วก็ยังเป็น บิดานะคะแล้วก็มารดาของเทพเจ้าไอซิสแล้วก็โอซิริสที่กล่าวไปเมื่อกี้ด้วยนะคะโดยในตำนานของคนอียิปต์โบราณเนี่ยนะคะได้กล่าวว่า เทพีนุษเนี่ยนะคะได้กลืนเทพเจ้าเรหรือลาเข้าไป
ค่ะ
นะคะเมื่อสิ้นสุดวันเวลาแบบวันหนึ่งหมดไปเนี่ยนะคะเทพเจ้าลาหรือเลเนี่ยนะคะก็จะถูกกลืนโดย
อืม ค่ะ อืม
เทพีนุษนะคะแล้วก็ให้กำเนิด
ค่ะ
เทพเจ้าเลหรือลาหรือสุริยเทพเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะคะในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้น
อืม
แล้วก็ยังมีความเชื่ออีกด้วยว่าแผ่นดินไหวที่เรา อาจจะเคยผ่านกันมาเมื่อไม่นานใน เกิดจากการที่เทพเจ้าเกฟเนี่ยได้หัวเราะนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนอียิปต์โบราณนะคะ
ค่ะ ค่ะก็มาต่อกันที่เรื่องราวของเทพอีกองค์หนึ่งนะคะหรือบอกว่าเป็นเทพีเซ็กเม็กใช่ไหมคะอาจารย์คะ
เป็นเทพีเซกเมตนะคะเป็นเทพีแห่งสงครามนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้ทำลายล้างศัตรูของเทพเจ้าเลหรือลาหรือว่าสุริยเทพนั่นเอง
อืม
นะคะเทพเจ้าหรือเทพีเซกเมตเนี่ยนะคะก็มักจะพบนะคะหรือปรากฏนะคะในรูปลักษณะที่มีลักษณะเป็นสิงโต หรืออาจจะเป็น <coughs> รูปบุคคลผู้หญิงที่มีศีรษะเป็นสิงโตบนศีรษะก็จะมีรูปพระอาทิตย์แล้วก็รูปงู นะคะปรากฏ
ค่ะ
คู่กันด้วยนะคะสำหรับคำว่าเซกเมตเนี่ยนะคะในภาษาอียิปต์โบราณเนี่ยหมายถึงผู้ที่มีพลังอำนาจแล้วก็บางตำนานเนี่ยนะคะได้กล่าวเอาไว้ว่าเทพีเซกเมตเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับเทพเจ้าเลหรือลาถึงได้มาเป็นเทพีนะคะที่ทำลายล้างศัตรูให้กับเทพเจ้าสุริยเทพหรือเทพเจ้าลาเพราะว่าเทพีเซกเมตเนี่ยก็คือลูกสาวของเทพเจ้าลานะคะ
ค่ะนี่คือเรื่องราวของเทพีเซ็กเม็ตหรือว่าเทพีแห่งสงครามนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีเทพเจ้าองค์อื่นๆนะคะอย่างที่เราได้บอกกันไปตั้งแต่ช่วงต้นของรายการแล้วว่าชาวอียิปต์เนี่ยนับถือแล้วก็บูชาเทพเจ้าแล้วก็เทพีมากกว่าพันองค์นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเรียกว่านำมาฝากกันในบางส่วนที่เรียกว่าน่าจะได้ย้อนวันวานหรือว่าดูเรื่องราวในวันวานไปพร้อมๆกันนะคะอาจารย์คะ
ค่ะก็จริงๆเราเยอะมากนะคะแต่ว่าวันนี้คงจะ
ค่ะใช่
ยกมาเฉพาะบางองค์นะคะที่อาจจะคุ้นหูคุ้นชื่อนะคะหรือว่าอาจจะเคยได้ยินเคยเห็นภาพกันนะคะแล้วก็สำหรับอีกองค์หนึ่งเมื่อกี้เราพูดถึงโอซิริสนะคะแล้วก็ไอซิสไปแล้วนะคะที่ท่านเนี่ยมีลูกหรือว่ามีบุตรด้วยกันเนี่ยองค์หนึ่งนะคะซึ่งก็กำเนิดเกิดมาเนี่ยก็เป็นเทพเจ้าเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ถ้าหากว่า
ค่ะ ค่ะ อา
อันนี้ นานนิดนึงนะคะถ้าใครเคยจำได้นะคะเมื่อสักเป็นอาจจะสัก10 ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยจะมีภาพยนตร์เรื่องนึงก็คือ รู้สึกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทพเจ้าอียิปต์เนี่ยแหละนะคะรู้สึก God of Egypt หรือไงเนี่ยนะคะก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเทพเจ้าองค์นี้ด้วยนะคะก็คือเทพเจ้าฮอรัสนั่นเองนะคะก็สำหรับเทพเจ้าฮอรัสเนี่ยนะคะเป็นเทพแห่งท้องฟ้า นะคะแล้วก็เกี่ยวข้องกับสงครามนะคะแล้วก็การล่าด้วยนะคะท่านเป็นบุตรของโอซิริสนะคะแล้วก็ไอซิสแล้วก็ได้รับความยกย่องนะคะหรือว่านับถือมากเช่นเดียวกันนะคะในอียิปต์โบราณนะคะ โดยบอกว่าคนอียิปต์เนี่ยเขาเล่าว่า ในตำนานนะคะ เทพเจ้าฮอรัสเนี่ยนะคะได้ ทำการแก้แค้นนะคะให้กับพระบิดานะคะนั่นก็คือเทพเจ้าโอซิริสนะคะด้วยการต่อสู้กับเทพเจ้าเซต ซึ่งก็มีศักดิ์เป็นอานะคะแต่ว่าด้วยความที่เทพเจ้าเซตเนี่ยนะคะได้ทำการ แย่งชิงบัลลังก์นะคะแย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจากบิดาของท่านนะคะก็คือเทพเจ้าโอซิริสนะคะท่านก็เลยทำหน้าที่ในการ เรียกว่าแก้แค้นนะคะแทนเทพเจ้าโอซิริสนั่นเองนะคะแล้วก็ในที่สุดก็สามารถที่จะ ได้ขึ้นเป็นใหญ่นะคะเป็นกษัตริย์ของอียิปต์ในที่สุดนะคะ โดยตำนานของอียิปต์โบราณเนี่ยยังได้กล่าวอีกว่าเทพเจ้าฮอรัสเนี่ยได้สูญเสียดวงตาไปนะคะในระหว่างที่ทำการต่อสู้กับเทพเจ้าเซตนะคะแต่ว่าโชคดีนะคะที่เทพเจ้าฮอรัสเนี่ยได้เทพเจ้าอีกองค์หนึ่ง นะคะมาช่วยเอาไว้นะคะนั่นก็คือเทพเจ้าทอสนะคะได้ทำการช่วยรักษา ทำให้ตานะคะสัญลักษณ์ของเทพเจ้าฮอรัสเนี่ยจะสังเกตว่าเป็นตาขนาดใหญ่ ตาของเทพเจ้าฮอรัสเนี่ยก็ เรียกว่าใช้ได้นะคะใช้งานได้ต่อไปนะคะแล้วก็เลยทำให้ สัญลักษณ์ของตาของเทพเจ้าฮอรัสเนี่ยก็กลายเป็นสัญลักษณ์นะคะของการปกป้องคุ้มครอง ดูแลเรื่องสุขภาพรวมถึงการฟื้นคืนนะคะของเทพเจ้าของฮอรัสด้วยของคนอียิปต์โบราณด้วยนะคะ
ค่ะ
ลักษณะของเทพเจ้าฮอรัสเนี่ย ก็จะมีรูปร่างเนี่ยร่างกายเนี่ยเหมือนกับมนุษย์ทั่วไป
อืม
นะคะแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างนั่นก็คือตรงบริเวณศีรษะนะคะเพราะว่าศีรษะของเทพเจ้าฮอรัสเนี่ยจะมีศีรษะที่เป็นเหยี่ยวนะคะแล้วก็จะมีดวงตาข้างซ้ายนะคะเป็นตัวใหญ่ๆนะคะก็คือพระอาทิตย์นะเป็นดวงตาแบบดวงใหญ่ๆเลย ส่วนดวงตาข้างขวานะก็จะเป็นดวงจันทร์แล้วก็คนอียิปต์โบราณเนี่ยยังมีความเชื่อว่าที่ว่าฟาโรห์เนี่ยเป็นบุตรของสุริยเทพเนี่ยนะคะบางทีคนอียิปต์โบราณก็จะมีความเชื่อว่าฟาโรห์เนี่ยก็คือเทพเจ้าฮอรัสนั่นเองนะคะที่มาเกิดบนโลกมนุษย์นะคะ
ค่ะ ค่ะนะคะเอาละค่ะคราวนี้เรามาต่อกันที่เทพแห่งความรอบรู้เทพแห่งงานเขียนนะคะที่บอกกันว่าได้รับการยกย่องเป็นเทพเจ้าแห่งนักปราชญ์กันบ้างดีกว่าค่ะอาจารย์คะ
ก็คือเทพเจ้าทอสที่กล่าวไปเมื่อตอนที่พูดถึงเทพเจ้าฮอรัสนะคะก็คือเป็นผู้ที่มาช่วยนะคะเรื่องของการรักษาดวงตาของเทพเจ้าฮอรัสเนี่ยจากการที่พลาดพลั้งนะคะในการต่อสู้กับเทพเจ้าเซตนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ด้วยความที่ท่านเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งความรอบรู้นะคะแล้วก็มี งานเขียนนะคะก็ได้รับการยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งงานเขียนนะคะแล้วก็เป็นเทพเจ้าแห่งความเป็นนักปราชญ์ด้วย
อืม
นะคะดังนั้นคนอียิปต์โบราณที่โดยเฉพาะพวก ที่เรียกว่ามีเป็นพวกมีความรู้อะไรต่างๆเนี่ยก็จะนับถือเทพเจ้าทอสกันนะคะลักษณะสัญลักษณ์ของเทพเจ้าทอสเนี่ยนะคะก็จะมีลักษณะก็คือตัวนะคะแล้วก็จะเป็นมนุษย์
ค่ะ
นะคะหรือว่าร่างกายเนี่ยจะเป็นมนุษย์หรือเป็นคนนะคะส่วนขณะเดียวกันเนี่ยนะคะที่บริเวณศีรษะเนี่ยนะคะจะเป็นรูปร่างเป็นนกนะคะเป็นนกชนิดหนึ่งนะคะก็คือชื่อว่านกไอบิสนะคะอันนี้ตามนกที่คนอียิปต์เขาเรียกกันนะคะลักษณะของนกไอบิสเนี่ยก็จะเป็นนกที่มีลักษณะเหมือนกับเป็นนกช้อนหอยนะคะที่มีปากยาว
ค่ะ
หรือบางครั้งนะคะอาจจะไปเจอภาพเทพเจ้าทอสที่มีลักษณะเป็นลิงบาบูน
อืม
นะคะก็ได้นะคะอันนี้ก็ตามแล้วแต่ว่าแต่ละภาคแต่ละเมืองนะคะคนอียิปต์โบราณที่เขาจะเชื่อกันคนอียิปต์โบราณก็ยังมีความเชื่อด้วยว่า
ค่ะ
เทพเจ้าทอสเนี่ยที่ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งนักเขียนแห่งงานเขียนนะคะหรือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความเป็นนักปราชญ์เนี่ยนะคะเขาเชื่อว่าเทพเจ้าทอสเนี่ยก็คือผู้ที่คิดค้นภาษาแล้วก็ตัวอักษรของคนอียิปต์โบราณนะคะที่เราเรียกกันว่าอักษรเฮียโรกลิฟิก
อืม
นะคะดังนั้นคนอียิปต์เขาก็เลยเชื่อว่านี่แหละนะคะตัวอักษรของอียิปต์เนี่ยมาจากเทพเจ้าทอสนะคะแล้วก็รวมไปถึงท่านก็ยังเป็นเทพเจ้าที่มีความรู้นะคะเกี่ยวกับบรรดาพวกเวทมนต์นะคะหรือแม้กระทั่ง เรื่องราวเกี่ยวกับความลับต่างๆที่เทพเจ้าองค์อื่นเนี่ยไม่สามารถจะรู้ได้แต่ว่าเทพเจ้าทอสเนี่ยท่านจะอยากรู้ได้ดังนั้นก็เลยได้รับการยกย่องว่าทำไมท่านถึงได้เป็นเทพเจ้าแห่งความรอบรู้นะคะหรือว่าเป็นเทพแห่งนักปราชญ์นั่นเองนะคะ
ค่ะถึงแม้ว่าเราจะมาบอกเล่ากันในเรื่องราวเทพเจ้าของอียิปต์นะคะหลายองค์แล้วนะคะแต่ว่ายังมีอีกหลายองค์เช่นเดียวกันที่เราน่าจะได้ไปติดตามกันต่อคราวนี้เรามาดูเรื่องราวของเทพีผู้ปกป้องฟาโรห์หรือว่ากษัตริย์ของอียิปต์โบราณกันบ้างค่ะ
ก็คือเทพีไอซิสนะคะที่กล่าวไปตอนที่พูดถึงเทพเจ้าโอซิริสนะคะแล้วก็ฮอรัสเพราะว่าเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะคะเพราะว่าเทพีไอซิสเนี่ยนะคะเป็นภรรยาของเทพเจ้าโอซิริสนะคะแล้วก็เป็นมารดาของเทพเจ้าฮอรัสด้วยดังนั้นท่านก็ได้รับการยกย่องจากคนอียิปต์โบราณนะคะว่าเป็นเทพีผู้ปกป้องโดยเฉพาะเป็นเทพีผู้ปกป้องฟาโรห์นะคะหรือว่ากษัตริย์อียิปต์โบราณนะคะแล้วก็ยังเป็นเทพีแห่งมารดาเด็กนะคะแล้วก็การเยียวยารักษาด้วยนะคะแล้วก็ชาวอียิปต์เนี่ยจะนับถือเทพ
อา ค่ะ
หรือเทพีไอซิสเนี่ยมากนะจนกระทั่งได้รับความนับถือกันมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ได้รับการให้ความสำคัญกันมากขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็จนกลายเป็นหนึ่งในเทพหรือเทพีที่มีความสำคัญที่สุด
ค่ะ อืม
นะคะในบรรดาเทพเจ้าหรือเทพีของอียิปต์โบราณด้วยนะคะทีนี้สำหรับชื่อของ เทพีไอซิสเนี่ยมาจากไหนเทพีไอซิสเนี่ยมาจากคำในภาษาอียิปต์โบราณนะคะคือคำว่าเอเซตที่แปลว่าที่นั่ง
ค่ะ
หรือในภาษาอังกฤษก็คือ seat นั่นเองนะคะซึ่งสื่อถึงความมั่นคง นะคะแล้วก็บัลลังก์นะในแบบ ภาษาอียิปต์โบราณนะคะเนื่องจากว่าเทพีไอซิสเนี่ยนะคะเขามีความเชื่อกันนะคะว่าเป็นมารดาของฟาโรห์ทุกพระองค์ ดังนั้นเนี่ยลักษณะเทพีไอซิสเนี่ยนะคะก็จะเป็น รูปร่างแน่นอนนะคะก็ต้องเป็นผู้หญิงเป็นสตรี
ค่ะ
นะคะแล้วก็ด้วยความที่เชื่อกันว่าเป็นมารดาของฟาโรห์ซึ่งฟาโรห์ก็คือบุตรของสุริยเทพดังนั้นเทพีไอซิสเนี่ยก็จะสวมหมวกนะคะเป็นรูปดวงอาทิตย์ นะคะเป็นวงกลม นะคะแล้วก็ มีรูปเก้าอี้บัลลังก์เนี่ยอยู่บนศีรษะ แล้วก็ไอซิสเนี่ย ยังมีความเกี่ยวข้องกับเทพีนุษนะคะแล้วเกฟด้วยนะคะตรงที่เชื่อว่าเป็นไอซิสเนี่ยเป็นธิดาของเทพีนุษนะคะแล้วก็เทพเจ้าเกฟนะคะก็คือเทพีแห่งท้องฟ้าแล้วก็เทพเจ้าแห่งพื้นดินนะคะแล้วท่านก็เป็นภรรยาของโอซิริสนะคะเป็นมารดาของฮอรัสนะคะดังนั้นก็เลยมีการเปรียบเทียบกันนะคะว่าเทพีไอซิสเนี่ยนะคะมีลักษณะคล้ายหรือใกล้เคียงกับเทพหรือเทพีอโฟรไดต์ของกรีกด้วยนะคะ
ค่ะเอาละค่ะคราวนี้เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเทพีฮาเธอร์กันบ้างดีกว่าค่ะ
ก็สำหรับเทพีฮาเธอร์เนี่ยนะคะอาจจะไม่ค่อยได้ยินกันเท่าไหร่
ใช่
นะคะเป็นเทพีแห่งความรักความงามความสุขนะคะแล้วก็รวมถึงเสียงเพลงด้วยนะคะลักษณะนะคะของท่านเนี่ยก็จะมีทั้งรูปร่าง หน้าตาท่าทางหรือว่าศีรษะเนี่ยนะคะเป็นมนุษย์นะคะแต่ว่าจะมีการสวมหมวกนะคะเป็นรูปดวงอาทิตย์ที่มีเขาวัวอยู่
อืม
ล้อมรอบนะคะ
ค่ะ
โดยมีความเชื่อว่าเทพีฮาเธอร์เนี่ยนะคะ คือภรรยาของเทพฮอรัสนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ดูแลดวงวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตในขณะที่กำลังก้าวผ่านจากโลกไปยังโลกหลังความตายด้วยนะคะ
อืม ค่ะคราวนี้ก็มาต่อกันอีกองค์หนึ่งนะคะนั่นคือเทพีแห่งความจริงความยุติธรรมแล้วก็ความสามัคคีใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะก็ชื่อว่าเทพีมาอัตนะคะองค์นี้เป็นเทพีแห่งความจริงความยุติธรรมแล้วก็ความสามัคคีโดยภาพที่เรามักจะพบในภาพจิตรกรรมหรือภาพประติมากรรมของอียิปต์เนี่ยเทพีมาอัตเนี่ยมักจะนั่งนะคะหรือว่ายืนแต่ว่าจะมีขนนกกระจอกเทศเนี่ยประดับที่ศีรษะ
ค่ะ
นะคะแล้วบางทีอาจจะมีการกางปีกด้วยนะตามความเชื่อของคนอียิปต์โบราณนะคะเขามีความเชื่อว่าจักรวาลเนี่ยมันมีระเบียบแบบแผนนะคะแล้วก็ผู้ที่ดูแลรักษาความสมดุล เหล่านี้เอาไว้ก็คือเทพีมาอัตนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยชาวอียิปต์โบราณก็เลยมีความเชื่อ ในเรื่องของความยุติธรรมนะความมีคุณธรรมของเทพีมาอัตนะคะ
คราวนี้ได้เวลาที่เราจะมาปิดท้ายกันที่เทพแห่งความแห้งแล้งหรือที่เรียกกันว่าเทพเจ้าเซตกันบ้างดีกว่าค่ะอาจารย์คะ
เมื่อกี้ก็พูดถึงเทพเจ้าเซฟไปแล้วนะคะที่ว่าท่านก็ทำสงครามกับ
อา
พี่น้องของตัวเองก็คือเทพเจ้าโอซิริสนะคะ
ค่ะ อืม
ดังนั้นเทพองค์นี้ก็เลยได้รับการเชื่อกันว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความวุ่นวายด้วยนะเทพเจ้าแห่งความแห้งแล้งทะเลทรายพายุแล้วก็รวมถึงสงคราม
อืม
นะคะเดิมทีเนี่ยคนอียิปต์โบราณเนี่ยบูชาเทพเจ้าเซตนะคะเนื่องจากเขามีความเชื่อว่าสามารถที่จะช่วยให้ญาติมิตรที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยได้นะคะก็คืออาจจะเชื่อกันว่าอาจจะทำให้ฟื้นได้อะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะคะแต่หลังจากที่เซตเนี่ยได้ทำศึกสงครามกับพี่น้องตัวเองนั่นคือเทพเจ้าโอซิริสนะซึ่งเป็นพี่ชายของตัวเองเนี่ยก็เลยทำให้ผู้คนเนี่ยเสื่อมศรัทธาในตัวเทพเจ้าเซต
ค่ะ
นะคะเนื่องจากว่า โอซิริสเนี่ยก็เป็นเทพเจ้าที่คนอียิปต์โบราณเนี่ยให้ความเคารพนับถือมาก
อืม
นะในสังคมอียิปต์โบราณ
ค่ะ
ดังนั้นเทพเจ้าเซตก็เลยทำให้เสื่อมความนิยมลงไปแล้วกลายเป็นเทพเจ้าในเรื่องของความแบบเนี่ยวุ่นวายสงครามอะไรต่างๆนานา แล้วก็รูปร่างนะตามความเชื่อกันนะคะคนอียิปต์โบราณว่าเทพเจ้าเซตเนี่ย จะมีลักษณะเป็นการผสมผสานกันนะคะร่างกายท่านเนี่ยจะเป็นร่างกายของสุนัข จะมีตาเฉียงๆนะคะมีหูที่มีปลายแบบเป็นเหลี่ยมๆหรือบางทีเนี่ยนะคะก็จะมีรูปร่างที่แตกต่างกันออกไป ตามที่คนอียิปต์โบราณเขาจะจินตนาการแล้วก็มีความเชื่อด้วยว่าเทพเจ้าเซตเนี่ยเป็นบิดาของเทพเจ้าอนูบิสนะซึ่งเป็นเทพเจ้าที่ดูแลเรื่องของการปกปักรักษาการทำมัมมี่นั่นเองนะคะ
ค่ะนะคะและนี่คือเรื่องราวของเทพแห่งอียิปต์นะคะหรือว่าเทพอียิปต์นะคะที่นำมาฝากกันในวันนี้ซึ่งต้องขอบคุณทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เจรนุชโสภาผู้ช่วยคณบดีโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตที่นำข้อมูลมาฝากเราในวันนี้ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลลภาเขียวแก้วค่ะ